ครับสวัสดีครับจะมาตอบคอมเมนต์นี้นะครับของพี่สมหมายนะครับก็คือสอบถามเรื่องสอบสอบถามเรื่องการเก็บข้อมูลนำไปพัฒนาอะไรนะครับแล้วก็ในทางไหน นะครับอ่าอันแรกตอบคำคอมเมนต์ตอบคำถามแรกก็คือเก็บข้อมูลไปพัฒนาอะไรนะครับในส่วนนี้ก็คือเราเก็บข้อมูลมาเพื่อให้เกิดประโยชน์ในส่วนของการ ลักษณะระยะปลูกของต้นของชนิดหวายที่เหมาะสมกับระยะปลูกนะครับความเข้มแสงที่เหมาะสม ต้นไม้ที่เหมาะสมเช่น ปลูกหวายชนิดนี้กับต้นไม้ชนิดไหนที่มันจะสอดคล้องกันในการที่จะ เกาะเกี่ยวขึ้นไปได้ทันอันนี้โตหวายชนิดนี้โตช้าหวายชนิดนี้โตเร็ว หวายชนิดนี้ ต้นไม้ชนิดนี้โตช้าโตเร็วมันมันจะเข้ากันอย่างไรกับต้นไม้ชนิดนี้บางครั้งต้นไม้ชนิดหวายโตช้า ต้นไม้โตเร็วต้นไม้คลุมหวายขึ้นช้าแล้วหวายโตเร็วเกิน ไปคลุมต้นหวายทำให้ต้นไปคลุมต้นไม้ต้นไม้ตายอะไรประมาณนี้ครับมีหลายๆอย่างในการที่จะพึ่งพาอาศัยกันพึ่งพิงกันนี่คือการตอบคำถามว่า นำไปใช้ พัฒนาอะไรนะครับต่อไปนำไปใช้ทางไหนจากอธิบายอย่างนี้นะครับมันมีอยู่สามทางก็คือหนึ่ง ในทางของการ ตัดยอด ไปใช้ประโยชน์ไปทำเป็นอาหารสองก็คือ การทำไม้ประดับหวายประดับหวายประดับยังเป็นยังไม่เป็นที่นิยมนะครับแต่ก็ เริ่มมีเข้ามาแต่ปัญหาประเด็นก็คือหนึ่งก็คือหนามเยอะดูแลรักษายากมันหนามมันแต่ลักษณะใบลักษณะกิ่งก้านสายพันธุ์แต่ละชนิดมีความสวยงามต้องคัดอีกทีหนึ่งนะครับแล้วเรามาสามารถนำไปลงเป็นไม้ประดับได้ นะครับต่อมาก็จะเป็น หวายในการทำ โครงสร้างทำเครื่องเรือนทำเก้าอี้ทำโต๊ะทำตู้ทำที่นอนอะไรพวกนี้นะครับก็ไม่มีแบ่งออกเป็นสามชนิดก็คือหนึ่งหวายโครงสร้างมีขนาดใหญ่ตั้งแต่หนึ่งนิ้วขึ้นไป นะครับอันที่สองก็คือหวายโครงสร้างขนาดเล็กมีขนาดใหญ่ประมาณ หนึ่ง สอง หนึ่งถึงสองเซนติเมตรนะครับ อันที่สามก็คือหวายสานมีขนาดเล็กประมาณ หนึ่งถึงสอง มิล พวกนี้จะมีลักษณะแตกต่างกันไปหวายโครงสร้างใช้ทำโครงสร้างหวายโครงสร้างเล็กก็ใช้ไว้เป็นข้อต่อระหว่างหวายชนิดแต่ละชนิดนะครับเช่นอันเนี้ย อันนี้หวายโครงสร้างเล็กนะครับอันไอตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือหวายสานแต่แต่สานนี่ก็ตัวนี้ก็จะเป็นออกมาจากหวายชนิดใหญ่แล้วมามามาตัดมาทอนให้เป็นแผ่นแล้วก็มามาสานอีกอันนึงเป็นเส้นเล็กนะครับก็สามารถสานได้เลยก็มีอีกชนิดหนึ่ง หลังจากนี้ก็จะเดี๋ยวผมก็จะนำเสนอในส่วนของชนิดหวายและก็ลักษณะที่จะเป็นอย่างไรไว้มาดูกันในคลิปหน้านะครับและจะนำเสนออีกสักครั้งหนึ่งขอบคุณครับ